พร้อมนะคะ ก่อนอื่นเลยที่เราจะต้องเตรียมวัสดุของเราก่อนนะคะ วัตถุดิบของเรานะคะ วันนี้นะคะครูใส่ทั้งฟักทอง แครอท ข้าวโพดสีม่วงด้วย เพื่อเวลาที่เราใส่ในผัดลงในข้าวเราเนี่ยสีจะได้สวย เสร็จแล้วก็จะหั่นเป็นเต๋านะคะ
เริ่มจาก
คือจะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่คือการหั่นฟักทองที่เราจะผัดทำข้าวผัดนะคะ อันต่อมานะคะ แครอท แครอทก็แข็งเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ทำวิธีเดียวกันเหมือนกับฟักทอง หั่นก่อนนะคะ แล้วก็หั่นเป็นก่อนนะคะ
เก็บไว้เส้น
ข้าวโพดเหมือนกัน เราเอาทั้งหมดนี่ไปต้มให้สุก ต้มทีละอย่างนะคะ ข้าวโพดเราต้มเสร็จแล้วนี่เราก็มาแกะเป็นเม็ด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 อ่า มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ พอเราหั่นเป็นเต๋าเรียบร้อยแล้วเราก็มาหั่นแบบนี้นะคะ แล้วไปต้ม ต้มเสร็จเอาขึ้นมาพักไว้แช่น้ำเย็นก่อน แล้วก็พักไว้ก่อนนะคะ ให้สะเด็ดน้ำ ฟักทองก็เหมือนนะคะ ข้าวโพด ต้มเสร็จแกะเป็นเม็ดๆนะคะ เราก็จะรวมแบบนี้นะคะ พอเราได้ทั้งหมดเสร็จ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ลืมไป แฮมกับไส้กรอกนะคะ หมู หั่นเหมือนกัน หั่นเต๋า หั่นเป็นกลมๆ แล้วแต่นักเรียนจะหั่นแบบไหนก็ได้ ถ้าสมมุตินักเรียนไม่มีของพวกนี้ ไม่มีเนื้อสัตว์แบบนี้นะคะ นักเรียนจะใช้เนื้อสัตว์ เนื้อหมู เนื้อกุ้งได้ทั้งหมด หรือไม่ใส่เลยก็ได้ ใส่ไข่อย่างเดียวก็ได้ ผักก็เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าหนู ถ้านักเรียนไม่มีข้าวโพดสีม่วง จะเป็นข้าวโพดเหลือง
เอามาสอน
หรือไม่ใส่ก็ได้
มาสอนต่อ
ในครัวเปิดดูตู้เย็น เรามีผักชนิดไหน เราก็เลือกมาใส่ได้ ไม่จำเป็นจะต้องว่าตามครูเป๊ะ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  ใส่อะไรก็ได้ที่ชอบ กินได้หมด จะเป็นหมูยอไก่ยอได้ทั้งนั้นนะคะ เสร็จแล้วก็จะมีต้นหอม อันนี้ทำเตรียมไว้เลยนะคะ ต้นหอมซอยนะคะซอยเป็นชิ้นเล็กๆๆๆรอไว้เลยนะคะ
ไปตรวจ มาตรวจ ร้านขายยาเขาปิดแล้ว
ข้าวสำคัญ หุงข้าว ข้าวที่ดีนะคะ นักเรียน ถ้าสมมุตินักเรียนหุงข้าวเมื่อวานนี้แล้วแช่ตู้เย็นเก็บไว้
แม่บ้านเป็นแม่บ้าน เป็นแม่บ้าน
ผัดข้าวจะสวย แต่ถ้านักเรียนเอาข้าวร้อนๆมาผัดข้าวจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ มันจะแฉะนิดนึง เพราะฉะนั้นนี่คือเทคนิคเคล็ดลับเล็กๆนะคะ
แต่วันนี้พี่จะสอนแป๊บ
แล้วก็มีไข่สองฟอง มีน้ำมัน พริกไทย ซอสปรุงรส น้ำตาลนิดนึงนะคะ กระเทียม กระเทียมสับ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 นะคะ อันนี้จะทำให้ข้าวผัดเราหอมขึ้น หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าสมมุติว่าเมื่อกี้เนี่ยเหมือนครูเป็ดบอกว่าถ้าใส่เนยจะหอมมาก ถ้าเราไม่มีเนยเราใช้น้ำมันก็ได้ แต่ว่าถ้าใส่เนยถ้าเรามีเนยก็ใส่เนยได้นะคะอ่านะคะ เริ่ม พร้อมนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะนะคะ เพราะว่าข้าวผัดนี่ถ้ามันมันมันแล้วมันจะไม่อร่อยมันจะเลี่ยน เพราะฉะนั้นน้ำมันไม่ต้องใส่เยอะ ตามด้วยกระเทียมนะคะ
น้ำมันไม่เยอะ
เราหอมๆพอนะคะ ตอนนี้ได้กลิ่นแล้วนะคะ
หอมแล้วค่ะ
ทีนี้ไส้กรอกนะคะ ไส้กรอกแฮมนะคะ ใส่ลงไปเลย เป็นอย่างนี้นะคะ ตอนนี้กระเทียมกับไส้กรอกเราโอเคแล้วนะคะ ข้าวสวย ข้าวแล้วนะคะ ข้าว ใส่ข้าวลงไปเลย
จัดไปได้เลย
บี้บี้ข้าวหน่อยนะคะ เพราะข้าวมันจะเป็นก้อน บี้ให้มันกระจายกระจายทั่ว อย่าให้ข้าวเป็นก้อนนะคะ เราจะไม่ใช้ตะหลิวสับอย่างนี้นะคะ เพราะข้าวจะหักแล้วไม่สวย เพราะฉะนั้นเราจะใช้ข้างหลังเนี่ยค่ะ บี้บี้บี้ ข้าวจะได้เป็นเม็ดเรียงเม็ดสวยนะคะ อ่า พอเราได้อย่างนี้เสร็จแล้วนะคะ
หัวฟ้ามันใหญ่
นะคะ กระทะมันใหญ่มองไม่เห็น อ่ะ เนี่ย เราได้อย่างนี้แล้วนะคะ อันนี้เราสุกแล้ว ใส่ได้ ใส่ได้เลยนะคะ แครอท ฟักทอง เราใส่ได้เลย เพราะว่ามันสุกหมดแล้ว ข้าวโพด
ไข่
เอาอย่าง พริกไทย พริกไทยรอก่อนแป๊บนึง ซีอิ๊ว
น้ำตาล
น้ำตาล ซีอิ๊วน้อยไปหน่อย จะจืดหรือเปล่าวะ
ดูหน่อย
อ้าว นี่ของครูจิงโจ้ดู
จิงโจ้จิงโจ้
จิงโจ้ดูหน่อย
แต่จิงโจ้อยู่มุมหน่อยนะ
จิงโจ้ดูไหม ของครูเนี่ยผัดเสร็จแล้วนะ ของครูเสร็จแล้วนะ
เอาเอาเอาตะแกรงจิงโจ้ดูอยู่ตะแกรงให้จิงโจ้ดู
เน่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 เห็นยัง เห็นยัง ของครู อ่า
เด้อ
โอเคโอเค โอเค พริกไทยนะคะ
พริกไทย
จิงโจ้พริกไทย พริกไทย ใส่พริกไทย
อืม
พริกไทยนะ ใส่พริกไทยเสร็จแล้ว อ้าว สุดท้าย ต้นหอม ต้นหอมนะคะ
ลงไป
ต้นหอม ใส่แล้ว
อืม
อ่า ใส่ต้นหอมเสร็จ
ไหน
ไม่ต้องผัดนาน เพราะว่า
จิงโจ้มาบ้านแนว
ไม่ต้องผัดนานนะคะ เพราะว่าต้นหอมเราเรามันบางๆเอง มันก็จะเหี่ยวเร็ว เพราะฉะนั้นแป๊บเดียวเสร็จแล้ว จิงโจ้ อ่า โอเค โอเคโอเค
ไหนอะไหน
จิงโจ้ทำเสร็จแล้ว อันนี้คือข้าวผัดของเรา
นี่หนูอยากได้จานขาว
มี มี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 อีกใบหนึ่งอยู่ข้างหลังค่ะข้าวผัดเสร็จแล้วใช่ไหมคะเราเก็บพักไว้ก่อนตักใส่ไว้ก่อนทีนี้เราจะมาห่อไข่
เขาตีแล้วเหรอ สองฟองเลยใช่ไหม
คือกระทะครูใหญ่ครูก็เลยต้องใช้สองฟอง ถ้านักเรียนกระทะเล็กๆก็ใช้ฟองหนึ่งก็ได้ใครที่ชอบ ไข่บางๆก็หนึ่งฟอง ใครที่ชอบไข่หนาก็สองฟองตั้งกระทะก่อนนะคะ เมื่อกี้ถ้านักเรียนสังเกตว่าครูจะยังไม่ได้ใส่อะไรเลยนะคะไข่ แต่ถ้านักเรียนคิดว่ามันจืด สามารถใส่ซอสซีอิ๊วขาวหรือน้ำปลาหยอดลงไปนิดนึงอย่าเยอะนะคะเพราะว่าข้าวผัดเมื่อกี้รสชาติมันก็จะพอดีละกินกับไข่จะพอดีแต่ถ้าหากนักเรียนคิดว่าโอ๊ยถ้ามันจืดไปก็ให้เติมในไข่ได้แต่ของครูไม่ได้ใส่นะคะ กระทะเราเริ่มร้อนแล้วนะคะถ้าไม่มีอะไรนะ
มีน้ำมันนิดนึง
น้ำมันแค่แค่เอาเอาผ้าหรือกระดาษนะคะเมื่อกี้เนี่ยครูเอากระดาษทิชชู่ชุบน้ำมันแล้วก็เช็ด
แต่ถ้าเป็นกระทะเหล็กก็ใส่ลงไปหน่อย
อ่า แต่ถ้าถ้าเป็นกระทะเหล็กต้องเติมน้ำมันเพิ่มนะคะ แต่ถ้าเป็นกระทะแบบนี้เทฟลอนแบบนี้ไม่ต้องใส่นิดเดียวพอ เราจะกอไข่นะคะ
โอเค
ตะแคงกระทะ เพื่อให้ไข่มันเสมอกัน
ข้างๆ
จิงโจ้ไปแล้วจิงโจ้ทำแล้ว
โจตีไข่แล้วเหรอ
ไข่ใส่กระทะไปแล้วค่ะ
กระทะหนัก
จิงโจ้ตีไข่ให้โอเค
เขาเรียกกิน
ใครทำข้าวผัดบ้าง
จะเป็นลักษณะอย่างนี้ นักเรียนอย่าใช้ไฟแรงนะคะเดี๋ยวไฟ มันจะไหม้ก่อน
สิบวิชา
สิบวิชา
เราก็ตักข้าวที่เราผัดนะคะใส่ลงไป อย่าใส่เยอะเดี๋ยวเราจะห่อไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็จะใส่พอดีพอดีกับกระทะรูปร่างของกระทะเรานะคะ
เอาดูหน่อย ต้องมีคนชิมอีกนะ
อันนี้ได้แล้วนะ นักเรียนเห็นไหมคะ ว่าไข่ของครูเริ่มเผยอแล้ว
เอาเยอะมามามาส่งให้
ไข่ของครูเห็นไหมขอบขอบนักเรียนเห็นไหมขอบขอบมันก็จะ
ปล่อยปล่อยมือชี้ที่ขอบไข่ชี้ชี้
ออกมา มันจะมีที่ขอบไข่นักเรียนเห็นขอบไข่นะคะ
เออเออเออ
ตรงขอบไข่นี่แหละคือไข่เราโอเคละทีนี้นักเรียนก็เริ่มพับแล้วตอนนี้
ช่วยกันทำมาหากิน โอ้ยสวยงามเต็มจานเนี่ย จานจานมาอยู่ใกล้ๆ
จานจะเอาไปหยิบจานให้หน่อยนะคะ
อืม
เก็บมุมทั้งหมดนะคะ ทีนี้เวลาที่นักเรียนจะเอาออกมา วิธีการง่ายๆ เอาจานคว่ำลงไป
อ่า
คว่ำเสร็จ ปุ๊บ ออกมาแล้ว
อ่ะ
มีใครถือไหม
สวยงาม
เสร็จเรียบร้อย นี่คือข้าวผัด
อ่ะ
อ้าวโหไข่
ข้าวข้าวผัดห่อห่อไข่
ไข่ห่อข้าว
ค่ะ
ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ อ่า ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ
จิงโจ้จิงโจ้
จิงโจ้ดูก่อน เห็นไหม
จิงโจ้ถึงไหนแล้ว อืมอืม
โฟกัสโฟกัสไข่
อืม
โอเค อันนี้นะคะ นักเรียนสามารถดัดแปลงได้ ถ้านักเรียนชอบไข่ เยอะๆ ก็สองฟอง แต่ถ้านักเรียนไม่ชอบไข่ เอาบางๆ ไข่หนึ่งฟอง เวลาที่นักเรียนกรอไข่นะคะ อย่าใช้ไฟแรง เพราะฉะนั้นเปิดแก๊สเบาๆ ใจเย็นๆ เวลาเราทำอาหารที่ที่เคยสอนในคราวที่แล้วจำได้ไหมคะ เรามีสมาธิในการทำ อาหารออกมาก็จะอร่อย ต้องตั้งใจนะคะ อันนี้ไข่ไม่ไหม้ เพราะเมื่อกี้เนี่ยตอนที่ครูเปิดแก๊สครูจะเปิดเบาๆ ครูจะไม่ใช้ไฟแรง ถ้าเราใช้ไฟแรงเนี่ย ไข่ด้านล่างที่เมื่อกี้ที่ครูกอไข่ที่ครูจับจับตะแคงอ่ะ ข้างล่างพอมันโดนแก๊สนานๆนานๆเข้าเนี่ย ข้างล่างก็จะไหม้เป็นสีดำมันไม่อร่อย เพราะฉะนั้นเราก็เปิดแก๊สเบาๆ ถ้านักเรียนคิดว่าไฟมันแรงมากมันร้อนมากปิดแก๊สก่อน ปิดแก๊สรอสักพักหนึ่งแล้วค่อยไปเปิดแก๊สใหม่ มันก็จะออกมาสวยงามเหมือนอย่างนี้นะคะ อ้าวใครทำเสร็จแล้วที่ครูทำตรงนี้เสร็จเรียบร้อยตรงนี้นะคะ เดี๋ยวครูคุณครูปอยนะคะ ก็จะมาแต่งจัดตกแต่งจานให้สวยงาม นักเรียนก็จะได้ดูว่าจะทำวิธีการมันไม่ได้ยุ่งยาก ถ้าหากว่าเราอาหารของเราทำอร่อยแล้ว เราสีสันเราแต่งเพิ่มเข้าไป มันจะยิ่งทำให้มูลค่าของอาหารเราเพิ่มขึ้น ถ้าสมมุติว่านักเรียนออกไปประกอบอาชีพ สามารถทำขายได้เหมือนกันนะคะ อ่า เดี๋ยวดูครูปอยนะคะ ว่าวิธีการทำยังไงนะคะ บ๊ายบา
เออ
ย